คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ nba เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลครับชิงแชมป์โลกโอลิมปิกครับ สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสครับการพบกันระหว่างทีมชาติออสเตรเลียแล้วก็ทีมชาติสเปนครับ โดยทางด้านทีมชาติออสเตรเลียครับผลงานในเกมล่าสุดสามารถเบียดเอาชนะฝรั่งเศสได้ แปดสิบสามต่อ แปดสิบสอง ในเกม International Friendly Game ครับเกมกระชับมิตรครับก็ทำให้ทางด้านออสเตรเลียเองครับอุ่นเครื่อง สาม เกมล่าสุดก็ชนะรวดครับชนะเซอร์เบีย แปดสิบสี่ เจ็ดสิบสาม ชนะเปอร์โตริโก เก้าสิบต่อ เจ็ดสิบห้า และเกมล่าสุดอย่างที่ได้บอกไปครับเฉือนฝรั่งเศสแค่หนึ่งแต้ม ส่วนผลงานเกมล่าสุดการอุ่นเครื่องของสเปนเอาชนะเปอร์โตริโกได้ขาดลอย หนึ่งร้อยเจ็ดต่อ แปดสิบสี่ ครับแล้วก็ผลการอุ่นเครื่องในเกมก่อนหน้านั้นครับทีมชาติสเปนดวลกับอาร์เจนตินาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับก็เป็นทีมชาติสเปนเอาชนะไปได้ เจ็ดสิบหกต่อ เจ็ดสิบสอง เท่ากับว่าการอุ่นเครื่องสองครั้งล่าสุดของทีมชาติสเปนก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ เก็บชัยได้สองเกมรวดครับเกมนี้จึงน่าสนใจครับเป็นการดวลกันในเกมแรกของออสเตรเลียกับสเปนครับซึ่งทั้งคู่อยู่ในกรุ๊ป A โดยทางด้านทีมชาติออสเตรเลียครับ point guard น่าจะเป็นตัวเก่าอย่างแพตตี้มิลส์ครับวัย สามสิบหก กว่าๆครับดวลกับเซจิโอลุยครับนักบาสของสเปนตำแหน่งนี้ผมมองว่าแพตตี้มิลส์ครับชื่อชั้นเหนือกว่าครับไปกันต่อที่ตำแหน่ง shooting guard กับโจสกิดดี้ครับอดีตผู้เล่นของโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ปัจจุบันอยู่กับกระทิงดุชิคาโกบูดวลกับดาริโอเบรซูล่าครับตำแหน่งนี้แน่นอนโจสกิดดี้ดีกรีดีกว่าฝีมือถือว่าเหนือกว่า ส่วน small forward ครับเดนเต้เอ็กซัมครับตอนนี้ก็จะได้ดวลกับซานติอาดามาครับหรือว่าซานติโกอาดามาส่วนตัวชอบการเล่นของซานติโกอาดามามากกว่าครับมีความเก๋าเกมครบเครื่องกว่า ส่วนผู้เล่น power forward ครับทางด้านคริสกูดดิ้งครับผู้เล่นจากลีก เอ็น บี แอล ครับจะได้ดวลกับอเล็กซ์เอเบรเนสครับเป็นนักบาสของสเปนครับก็ติดทีมชาติมาหลายปีครับส่วนตัวชอบอเล็กซ์เบรเนสมากกว่า ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับจ็อกเลนเดลครับจะได้ดวลกับจอนโชเฮอร์นันโกเมสครับคู่นี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกราคาครับ rebound ได้ดุดันพอๆกันครับวงในใต้แป้นก็ถือว่าไม่เลวทั้งคู่ นี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงจากการคาดการณ์เท่านั้นครับผู้เล่นต้องดูอีกครั้งก่อนลงสนามประมาณครึ่งชั่วโมงครับทีมชาติออสเตรเลียประกอบไปด้วยแพตตี้มิลส์ครับโจสกิดดี้เดนเต้เอ็กซัมคริสกูดดิ้งและจ็อกแลนเดลเป็นเซนเตอร์ครับ ส่วนทางด้านทีมชาติสเปนครับกระทิงดุประกอบไปด้วยเซจิโอลุยครับดาริโอบรัสซูล่าซานติโกอัลดามาหรือซานติอัลดามาครับอเล็กซ์เอเบเนสและจอนโชเฮอร์นันโกเมสโดยทีมชาติออสเตรเลียกับทีมชาติสเปนอยู่ในกรุ๊ป A ครับถือว่าศึกหนักพอสมควรครับเพราะต้องดวลกับทางด้านทีมชาติกรีซครับของยานิสอันเตโทคอมโปครับแล้วก็ทีมชาติแคนาดาครับถือว่าโหดทั้งหมดครับ โดยทางด้านโจสกิดดี้ครับผลงานการเล่นทีมชาติในฟีบ้าเวิลด์คัพอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่ แต้มต่อเกมครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับสำหรับโจสกิดดี้ส่วนซานติโกอัลดามาหรือซานติอัลดามาครับตัวนี้ก็ถือว่าไม่เลวครับเป็นผู้เล่นนะฮะจากเมมฟิสกริซลี่ครับโดยผลงานในการเล่นทีมชาติค่าเฉลี่ยการทำแต้ม สิบเอ็ดจุดสอง แต้มต่อเกมถือว่าอยู่ในระดับกลางๆครับสำหรับซานติอัลดามาโดยทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ทีมชาติออสเตรเลียกับสเปนอยู่ใน Group of Death ครับกรุ๊ป A นะฮะมีทั้งแคนาดาและทีมชาติกรีซของยานิสครับเพราะฉะนั้นผลการแข่งขันในเกมนี้ของทั้งสองทีมส่งผลต่อการเข้ารอบอย่างมากครับแต่ส่วนตัวคิดว่าตัวเลือกของออสเตรเลียครับมีผู้เล่นที่ครบครันมากกว่าประสบการณ์ดีกว่าครับและมีมิติเกมรุกเกมรับที่ถือว่าดีกว่าวันนี้ผมชอบออสเตรเลียชนะสเปนเกินห้าแต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ